โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
นี่พวกแกน่ารักจังอะ ชอบอะรักอะ นี่เราเจอแฝดเราแม่งขับรถเหมือนกันเลย นี่ได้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 
ว่าไงพี่เบา
นายนายไปไหนอยู่
แข่ง ไปซิ่งพี่เบา
ผีบ้าว ทำไมพูดว่าผีบ้าว
เป็นคนตายไงพี่เบา
มันโทรได้เหรอ
รถไร่นี่รถไร่รถไร่
โรถไร่
รถไร่
วิหารอยู่
นายชื่ออะไรอ่ะ
พี่เบาเติมน้ำมันให้หน่อยพี่เบา
วันนี้มาเดี๋ยวเราไปซ่อมรถก่อน
โอ้ รถไม่มีน้ำมันนะ
เดี๋ยวนายลงต่อเดี๋ยวเราเติมให้
โอเคพี่เบา
นายชื่ออะไรอ่ะ ชื่อ
ชื่อชื่อมาโนดพี่เบา มาโนดมาโนด
มาโนก
ใช่แล้วพี่เบา
แล้ว ทำไมไม่โทรเด่นหน้าเด่นตามีแก๊งหรือเปล่า
ไม่มีพี่เบา เป็นประชาชนธรรมดาพี่เบา
ใช่เหรอเสียงนายทุนๆมากเลยอ่ะเหมือนเราเคยเจอกัน
โอ้ยพี่เบาเดี๋ยวขับรถคันนี้ไปให้พี่เบา
นายเคยเจอเราหรือเปล่า
ไม่เคยเจอเลยพี่เบา
ไม่ได้เสียนายเหมือนโดนเหมือนเหมือนเหมือนหมอเหมือนคนหนึ่งที่มันหลอกเอาตังเราไปห้าร้อยอ่ะ
เราจะไปหลอกได้ไงพี่เปา
อ่ะเดี๋ยวรอเราแป๊บนึงนะเราไปเช่ารถก่อน
โอเคเดี๋ยวเราจออยู่ต้นไม้นะพี่เปา
อือฮะ เออ
โอ้ยเอาเองไปชนเขาทำไม เอาเองไปชนพี่มิเกลทำไม
เอามาเลยพันหนึ่ง
ไม่ไม่ได้ขับมันไม่ได้ขับพี่มิเกล
หนึ่งศูนย์แปดสามน้
พี่อาจ่ายเลย
ำหนึ่งศูนย์แปดสามเอามาเลย
อาจ่ายเลยอาจ่ายเลยอาให้หนูขับอ่ะ อาให้หนูขับอาจ่ายเลย
หนึ่งศูนย์แปดสาม โอเคนะ
ครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรนะมันไปช่องรถก่อน
ที่จริงก็ไม่ได้เจ็บอะไรนะ
ใครวะ
เขาในคำกระบอกสามสาม
ใครอ่ะ
เออ
พี่สร้างหนูซ่อมรถ
ลูกค้ามาเจอสองร้อยสี่สิบโลจ้ะ
มันมิเกล
ครับ ซ่อมใช่ไหม
ใช่สวัสดีนะทำไมอ่ะ
เดี๋ยวขับไปรอตรงที่จูนเลยนะจ๊ะ
หน้าหนูเปลี่ยนไปเหรอ
ไม่เปลี่ยนเหมือนเดิม
ใช้จากข้างหน้านี่จ้ะ
ใครอ่ะวันนี้ใครต่อนี่
แล้วเขามากับหนูไม่ใช่เหรอ
ก็หนูไปเจอเขาเขาขึ้นรถหนูมาตรงนี้อ่ะเนี่ยนะ
พี่ทิวไปติ๊กห้องให้ขาด้วย
สามทุ่มมาหรือยังจ๊ะเนี่ย
ใครอ่ะดีนะ
พอก่อน
ดีนะพี่ชาย
ช่างกระเป๋าหนึ่งสามแปดครับ
เท่าไหร่อ่ะ
มีแก๊งไหม
มีน้
มีแก๊งหกร้อยห้าสิบครับ
ได้ไหมคะ
หนึ่งสามตัวจ้ะ
ขอบคุณครับ
ำนี่น้ำ
เอาไหมครับ
เหรอฮะฉันเชื่อครูเข้ามาดิไหม เข้าน้ำค่อยค่อยค่อยรถหมูรถหมูอ่ะใครอ่ะ
ขอบคุณครับ
มัดต่อเสียค่ะ
นายคือใครเนี่ยวนรถเรามา
ว่าไงครับ
ใครวะ มีตัวตลกแบบนี้หนูอยากไปเลย
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
อะใครเราเหรอ
ฮะ
ไม่นายอ่ะคือใคร
อีมอยู่ไหนไปเร็วไปกัน
โอเคพี่แป๊บนึงเอาละครับไปเลยครับไม่ครับไม่ไหมครับไม่ครับฮัลโหลพี่เจงจะไม่เจอไหมครับ
ใครอ่ะรู้จักหมูด้วย
ผมชื่อเดลครับ
ชื่ออะไรนะ
เดล
เดล
ใช่
ชิคกับเดลไปนะ
ใช่ชื่อกับเดล
มิเกล
พี่อันนี้ใครอ่ะพี่
พี่ชาม
ไม่นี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 ่
ก็อิ่มไง
น่ะพี่ดิม แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีนะเราต้องทำ
ไม่แล้วพี่แล้วพี่ชามพูดทำไมอ่ะ
อ้าวแล้วไม่บอกแล้วไม่เตรียมก้อนละ
พี่ชามก็เห็นน้องอยู่จำเสียงงั้นน่ะ
ไม่เตรียมกับพี่ชามอ่ะมิเกลดูดิ
เดี๋ยวหนูไปแล้วนะ
โอเคครับเจอกันครับมิเกล
นะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รถมันเล็กกันเนาะ สองคนไม่ได้
พี่สาว อุ้ย
ครับ
ใคร ใครก็ร้องหมูอ่ะ
ลืมกันแล้ว
เอาพี่แหนม
ใช่
ไปแข่งรถกับเขาเหรอหนู
ยังไม่ได้แข่งเลย
พี่พี่พี่
ไม่ได้แต่งกันน่าจะวิ่งได้แหละ
พี่สาวผมเขียวคนนี้ชื่ออะไรอ่ะเนี่ยเนี่ย
ชื่อมาฉาครับอ๋อชื่อมูมิน
มูมิง
มูมินมูมิน
แล้วไหนนายบอกว่านายชื่อดืนอ่ะ
อ่ะเรียบร้อย
นายดูดูเราใช่ไหม
มันรู้แล้วนะครับอันนี้มันรู้ละ
อันอันนี้อันอันนี้เป็นลูกเลยนะ
ครับ
อ๋อ นายดูดูเราเราไม่ได้ดูด้วยทำไมเรา
หนูแค่บอกว่าหนูชื่อมาโน่เฉย
แต่นายโกหกเราอ่ะ
ไม่ได้โกหกก็ชื่อจริงมาโน่
โทษค่ะ
มาโน่กินผักบุ้ง
แล้วเขาชื่อมาโน่จริงเหรอนะ
ฮะกินผักบุ้งด้วยเหรอเห็นบอกว่าไม่ชอบกินไม่ใช่เหรอ
นั่นไง
ไอเด็กโทรหล่อดวง ไอเด็กที่โดโดก
ยังไม่ได้โกหก
ไหมมูมินดูดีเขาโกรธแล้วนุ่น
ไปดีกว่า
แข่งไหมแข่งไหม
ด้วยเรา
แข่งไหม
ไม่นานไว้แล้วแม่ถูกดำทนโดโด
ยังไม่ได้โกหกเลย
นายโดโดชื่อเรา
ไปมันแก้วก็ไปแล้วก็
ก็ชื่อมาโน่กินผักบุ้งไงบัตรประชาชน
แล้วแม่นายบอกว่าไม่ใช่ชื่อมาโน่ นายชื่อมูมิน
ชื่อ ชื่อเล่นชื่อมูมินไง
นายเอาบัตรประชาชนมาให้ดูเลย
มาช่วยแล้วนะ
ลืมอยู่บ้าน
นายที่ดูโดดเหรอ
ยังไม่ได้โกหกเลย เออเป็นอาวุธสงคราม
ถ่ายรูปกันเร็ว
มานี่ นายดูเท่าไหร่อ่ะ
อายุสิบห้าครับพี่
อายุสิบห้าเท่าเราเลย
ว่าไงเพื่อนเลิฟ
ใครพูดมือ
ฮะ โอเคไว้เป็นเพื่อนก็ได้
หลุดฟูเร่งอายุเท่าดัน
ใช่แล้วเพื่อนเลิฟ
ใครเพื่อมือ
โอ้โห แล้วสรุปเป็นเพื่อนกันไหม
แล้วเป็นเพื่อนเดินได้
โอเคแข่งรถไหม
แข่งรถแข่งไปไหนอ่ะถ้าเราชนะได้ได้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวให้เพชรก้อนหนึ่ง
โอ้ไม่คุ้มเลยอ่ะเราเสียเวลาตั้งนาน
โอ้โหงั้นจะเอาอะไร
เอาเอาล้านหนึ่ง
โอ้โหไปก่อนเลยแบบนี้
ไม่ได้นายไม่ใช่คนที่บิดดังเราไปใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่เราเพิ่งเข้าประเทศมา
แน่ใจแล้วเอาบัตรประชาชนมาให้ดูดิเอามา
อ่ะดูเลย
ไม่ไม่เราจะดูบัตรประชาชนเราไม่ได้จะป้ม
บัตรประชาชนไม่มี
คนอะไรไม่มีบัตรประชาชนนำเป็นฐานด้าวเหรอ
ก็แม่ไม่ให้มา
มั่วแล้วเอามา
ไม่ได้มั่วโอ้โห
เอามาเดี๋ยวนี้เลยเอามา
ไม่มี
โชว์บัตรประชาชนมา
นี่ไง
โอเค
โอเค
เราเชื่อเขาได้
โอเค
มูมินจริงด้วย
พี่สาวชื่ออะไร
มูมินอาซาฮะ
เจ๊ชื่ออะไร
นี่เป็นนามสกุลอะไรอ่ะนายนามสกุลอะไรอ่ะ
อาซาฮาไง
อาซาฮาชื่อแปลก
ๆไม่แปลกครับมันเป็นชื่อแบบภาษาแบบอินเตอร์อินเตอร์
โอ้ยอันนั้นมันใบขับขี่นี่หว่านี่อ๋ออ๋อ
เอาจะหลบอะไรอ่ะมิเกลมัว
มิเกลมัวเด็กสาวที่น่ารักที่สุดในวอซิตี้
โอ้ยเลิกโม้สักที
นายไม่รู้จักหรือไงฉายาเราออกจะดัง
ไม่รู้จักเลยไปเปลี่ยนสีให้เหมือนกันไป
เปลี่ยนสีอะไร
นี่สีชุดไงมันไม่เหมือนกันมันค่อยเป็นรถซิ่งแก๊งรถซิ่ง
แล้วทำไมเราต้องเปลี่ยนให้เหมือนนาย
มันต้องเป็นแก๊งรถซิ่งไง
มันไม่เกี่ยวแบบนี้ก็ได้แบบนี้ต้องเป็นไดโนซิ่งก็ได้ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดเหมือนไดซันหน่อย
งั้นไปหาคนเพิ่มเราจะได้เป็นแก๊งรถซิ่ง
ได้ถ้าหาคนเพิ่มก็ได้ดู
ไหน คนแรกจะหาใครอ่ะ
แต่แป๊บนึงนะ ไป ที่ดูเลยคนเยอะ
ได้
พี่พี่เออ
โทษทีมิเกล
ใครอ่ะ
ไม่บอก
ใครอ่ะเดี๋ยวดูหน้าดีดูดูดูมาให้ดูหน่อย
จำพี่ไม่ได้หรอก
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ทำไมครับ
ซ่อมซ่อมแล้วครับ
ซ่อมแล้วครับซ่อมแล้วครับ
จ้างซ่อมหน่อยครับ
รู้ไหมใคร
ไม่รู้
แล้วอยากรู้ไหม
กระเป๋าหนึ่งศูนย์สองอ๋อหนูจำได้แล้ว
อ่าใคร
พี่คาราเมล
จำได้ไงอ่ะ
หนูนึกไง
ใช่เหรอ
นึกออก
ความจำดีนะ
นึกออกพอดี ไปไปแลนไปแลนกันดีกว่า
โอเค
นายแม่นายเป็นช่างเหรอ
ใช่
แม่นายรวยหรือเปล่า
ไม่รู้
แล้วแม่นายไม่เคยให้ตังค์นายเหรอ
วันนี้ให้มาสองพันห้า
ให้วันละสองพันห้า
ใช่แม่บอกให้ใช้ตังค์ประหยัดประหยัด
แล้วนายจ่ายพอเหรอ
พอ
โอ้โห สองพันห้าพอตรงไหนกินข้าวมื้อเดียวก็หมด
แล้วจะบ่นไหม
โอ้ก็ไหนก็ซ่อมรถดี มันต้องเราต้องซ่อมรถดีเออว่ะนายซ่อมรถฟรีนี่นะแต่นายเอารถเราไปซ่อมให้หน่อยได้ไหมฟรีหรือเปล่า
ฟรี
โอเคเดี๋ยวเราเบิกรถให้นายเอาไปซ่อมนะถ้าเวลาเราแบบว่าเราแบบจะซ่อมรถเดี๋ยวเราให้นายเอารถเราไปซ่อม
โอเคอีกสักพักเราโดนแบ็คลิสต์แทน
ก็แม่นายแม่ลูกกันซ่อมฟรีมันไม่เป็นไรหรอก
แล้วแม่จะเชื่อหรอว่าเป็นรถเรา
ก็บอกแม่ว่า นายขับรถเพื่อนพัง
แล้วพังมันก็ขับไม่ได้ไง
นายต้องโดนดุดีแบบแต่งเรื่องเอาเองอ่ะ
โกหกทำไมโกหกมันไม่ดี
บอกว่านายยืมรถเพื่อนมาแล้วนายก็ขับรถเพื่อนพัง
โกหกมันไม่ดีเดี๋ยวแม่ตี
แต่ถ้าโกหกแล้วมันดีกับเราเราก็ต้องโดนดุหรือเปล่า
ใครสอนมานี่
<laughs> ไม่ต้องมีใครสอนหรอกมันอยู่ในจิตใต้สำนึกอยู่แล้ว
โอ้โหดีจริงๆ